สวัสดีครับทุกๆคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนี้นะครับโลกกลม และ playlist นี้การโบกรถนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้คุณเห็นวิถีชีวิตของนักโบกรถ แบบผมนะครับ เพื่อนผมที่นครปฐมได้ ช่วย ทำป้ายนี้นะครับ <laughs>
ผมขอติดรถไปด้วยครับ สวัสดีครับคุณแม่ <laughs>
ผมก็ได้โบกรถมาจากนครปฐมลงมาที่ ชุมพรนะครับ ประมาณ500กว่ากิโลเมตรนะครับ2 วันที่แล้วเป็นวันที่มีความสุขมากๆนะฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> ฮัลโหลอยู่กับ
อรุณ
พี่อรุณกับพี่ไนซ์ใช่ไหมครับ กับน้องเหนือเพราะว่าเป็นคนเหนือใช่ไหมครับ <laughs> เป็นคนเชียงรายเย่
ครับใช่ครับ ครับเป็นคนเชียงราย แฟนเป็นคนกรุงเทพ
ครับ คนกรุงเทพเพราะผมก็เคยมาอยู่เชียงรายนะครับ ตอนนี้ผมโชคดีเสมอนะครับ วันนี้ มีครอบครัวนะ3 คนนี้ รับผมขึ้นรถจะไป
ไหว้พระ
ไหว้พระอ๋อเนาะ
นครปฐม
นครปฐมครับผม
เสร็จแล้วพอดีเจออารัส
พระราชครับ
มาด้วยก็เลยรับมาด้วย
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ถึงปั๊มแล้วครับเส้นทางผ่านนครปฐมไปราชบุรี
ครับผม <laughs> อันนี้อยากจะโชว์ให้คุณ
อรุณ
รู้จักวิถีชีวิตของนักโบกรถนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
จอดตรงไหนหน้าเซเว่นไหมเลย
เขาจะ ลงที่ปั๊มน้ำมันเพราะว่าทีนี้ผมจะมีโอกาส
อ่า
ได้ ทักนะครับคนที่กำลังจอดอยู่เนาะ ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ผมกำลังจะไปทั่วประเทศไทยไปทั่ววัดต่างๆนะครับ เท่านี้จะไป วัดสวนโมกของ พระพุทธทาสที่สุราษฎร์นะครับ ผมก็เชื่อว่าคนที่ดีต้องเจอกับคนที่ดีนะครับเป็นกฎแห่งกรรมนะครับแล้วก็เป็น บุญมีบุญสัมพันธ์ใช่ไหมครับผมเชื่อในนั้นนะครับ ผม วันนั้นที่เนี่ยผมได้ โบกรถมาถึงชุมพรมันไม่ใช่เรื่องปกติสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรถคันที่2นะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
รักค่ะ
ครับพี่รัก มาส่งที่นี่นะครับยังไม่ถึงราชบุรีนะครับแต่ว่าพี่จะเลี้ยวไป
สมุทรสงคราม
ครับจะไหว้พระเหมือนกันนะเหมือนคนที่อยู่ในรถคันที่หนึ่งนะครับในวันนี้ดูเหมือนว่า
ใช่
บุญสัมพันธ์เยอะนะครับใช่ไหมพี่ <laughs> พี่ก็ชอบฝึกปฏิบัติธรรมนะครับ
ใช่ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
อ๋อดีมากครับมีลูกสองคนมาด้วยนะ
เสียหายนิดนึง
<laughs> โลสวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> ครับ เจอผมในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีดีค่ะคิด
ครับ
พยายามเรียกตั้งแต่ที่เห็นแล้วพยายามที่จะขอความช่วยเหลือแล้วแต่ว่า
อืม อืม
อะไรไม่ได้มองพี่เลย
เนาะเหรอ แล้วก็พี่ก็เลย
<laughs> อ่าใช
ทำอย่างนี้แล้วก็อ่ยากช่วยผมเป็น
่ ใช ใช่ อยากช่วย
อยาก ทำบุญนะครับ
คือคิดว่าถ้าไปเส้นทางเดียวกันก็ยินด
<laughs> อืมอืม
ี
ครับ
<laughs> เต็มใจ
ขอบคุณมากครับ <laughs> อืมน่ารักมากครับพี่
โอเค
และทีนี้พี่ก็อยากทำบุญให้ผมด้วย
ใช่
ผมก็รู้สึก น่ารักมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs>
ก็เกรงใจแต่ว่า
อันนี้ยินดีอันนี้เต็มใจเพราะว่า
ยินดี ผมก็เลย
ไม่ใช่คนแรกที่ทำแบบนี้
อืม
ยิ่งเห็นว่าทำดีอยากสนับสนุนเพราะถือว่า
อืม อืม
จะได้มาเป็นกำลังพุทธศาสนาด้วยกัน
ครับ น่ารักมากครับ <laughs> ทำบุญยังไงครับพี่
<laughs> อันนี้เป็นช่วยเรื่อง หลายๆอย่างถ้าอะไรมีเรื่องค่าใช้จ่ายมันไม่ได้มากแต่ว่าอย่างน้อย
<laughs> อืม อืม
support ได้บ้างในระหว่างการเดินทาง <laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> ก็ อันนี้คือของขวัญที่ผมอยากจะให้พี่ด้วยนะครับพอดีผม สะสมมานะครับเป็น
อืม
พระพุทธองค์นะครับให้พี่
เออเออโอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ผมก็อยากจะ ให้เป็นการแทน
ได้
การขอบคุณนะครับ
ได้ได้
ครับพอดีได้เจอกันเป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกัน
ค่ะยินด
<laughs> ผมก็สะสมบูชามาครับผม
ี ค่ะ
<laughs> โชคดีครับ
ก็ เช่นกันเช่นกันขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจที่จะเพียรปฏิบัติ
อ่า <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ครับ
โอเค ยินดียินดี
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เช่นกันเช่นกัน
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ในประเทศอื่นเลยนะครับ <laughs> ก็รู้สึกดีมากนะครับที่ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ที่คนไทย มีน้ำใจแบบนี้นะครับ <laughs> ผมก็เกรงใจนะครับทำไมพี่ถึง ให้ผม 1,000 บาทนะครับเลยแล้วก็แม้ว่าพี่ก็รู้ว่าผม ไม่ต้องอดอาหารผมก็ไปเที่ยวได้นะครับแต่ว่า พี่แค่อยากทำบุญนะครับเห็นว่าเป็นคนที่ดีแล้วก็ผม อยากให้ อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ ว้าว <laughs> Hello everyone.
Hi.
Hello, hi.
Hello. สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ปรางนะครับปราณบุรีนะครับ ผมโชคดีมากครับน่าได้นั่งรถบัสไปนะครับ ที่มีตำรวจที่ราชบุรีนะครับ ช่วยผมขึ้นรถนะครับรถตู้นะครับ แล้วก็จ่ายเงินให้ผมด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้อยู่กับฝรั่งสามคนนี้นะครับ Where are you from?
Belgium. We're all from Belgium.
We're all from Belgium.
Yeah.
Yes.
Belgium. <laughs> And where are you going? จะไปไหนครับ
We are now going to Phuket. Yes.
Phuket. Oh,
Phuket. Yes.
I thought you go to Ranong.
Yeah, but it's a stop for us.
That's a stop for us.
Ah, okay.
Yeah. And then after that we stay there for one night and then we go to Phuket. That's our final destination.
อ่า
Mm-hmm.
Yes.
ครับ ก็ thank you for taking me นะ
No problem.
Yeah.
He looked like a nice, nice guy. So and we said, okay, let's take him also with our in our adventure.
ขอบคุณครับ
Yes.
ขอบคุณครับ This is thank you in Thai.
Yeah.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
We've heard it a lot already.
Yeah.
And you can answer ยินดี which means you're welcome. ยินดีครับ
ยินดีครับ
ยินดีครับ or ยินดีครับ Yeah. And then how do we say we love Thailand?
อ่า
In Thai?
เรารักเมืองไทย
เรารักเมืองไทย
เมืองไทย
เมืองไทย Okay.
ครับผม
<laughs> We have a very difficult language, but it's okay. <laughs>
ขอบคุณครับ
ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ผมก็จะมีวิดีโออย่างอื่นให้ดูด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ หรือถ้ายังไม่ได้ทำก็ติดตามด้วยนะครับปุ่มสีแดงๆข้างล่างนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ